สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพามาดูพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้เป็นต้นจันทน์นะคะ เริ่มติดดอกแล้วนะคะ ติดจันทน์ติดดอกนะคะนี่ค่ะ เริ่มมีฝักบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นถั่ว พันธุ์ที่ซื้อถั่วพันธุ์กระป๋องมาหยอดนะคะ แล้วก็เหลืออยู่ ก็เลยเอามาหยอด แต่ก็ รอดเพียงแค่ต้นสองต้นเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มติดจันทน์นะคะ ก็ดกพอสมควรนะคะ เขาก็จะติดแบบนี้นะคะ เริ่มติด ถ้าติดหมดทุก ช่อดอกก็พอกินนะคะ ตอนนี้ผักปังของบ้านไร่วังพยอมก็เริ่ม มียอดแล้วนะคะ หลังจากที่ ขึ้นมาลกๆนะคะ อันนี้ผักปัง ไม่แน่ใจว่าสองพันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าได้กันมาคนละที่นะคะ สำหรับผักปังอันนี้สำหรับ กินกินดอกนะคะ ตอนนี้ดอกเขาไม่มีหมดแล้วนะคะ ก็เริ่มเป็นเม็ดแล้วนะคะ แต่ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นผักปังที่กินยอดนะคะ เพราะว่ายอดเขาจะใหญ่ นี่ค่ะ เขาจะใหญ่ผิดกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะ เริ่มติดเม็ดอีกแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำสาวเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มมีเม็ดติดให้เห็นพอได้ กินบ้างนะคะ ช่วงนี้จะมีเพี้ยแมลง เยอะมากนะคะ กลางคืนก็จะมีเพี้ยกระโดด มาคอยดูดน้ำเลี้ยงใบนะคะ ต้องคอยดูแลให้ดีนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือคางกบนะคะ นี่ค่ะ เริ่มติดดอกนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เริ่มมีดอก ตอนนี้แมลงแมลงหวี่ขาวก็เยอะนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ ถ้าเราเขย่า ใบกระถินแบบนี้นะคะ บินจะบินว่อนเลยนะคะ นี่คือแมลงหวี่ขาวนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นกระชายที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกลงดินนะคะ ทดลองดูว่าจะมี หัวเง่าเขาหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่บ้านไร่วังพยอมได้มาหยอด ไว้ใหม่นะคะ ไม่รู้จะรอดเพลี้ยหรือเปล่านะคะ ใบเริ่มเหลืองอีกแล้ว ส่วนต้นนี้เป็น ต้นตอของ มะกอกป่านะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ไปตัดกิ่ง เอามาแต่บ้านคุณยายข้างบ้านนะคะ มะกอก ต้นนี้นะคะ ใบเขากินอร่อย ยอดเขากินอร่อยมากเลยนะคะ กินมันๆไม่มีฝาดนะคะ อร่อยมากๆเลยใครกินก็ติดใจบ้านไร่วังพยอมก็เลยไปตัดมากิ่งนะคะ เอามาปักลงดินไว้ได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เขาเริ่มแตกยอดแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นแคนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกใหม่นะคะ อันนี้เป็นแคใหญ่นะคะ ไม่ใช่แคเตี้ยนะคะ ปลูกไว้เพื่ออยากจะได้ร่มเงาของเขาอาศัยด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะนาวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มอุ้งมือเลยนะคะ ลูกใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ตามที่คนขายกิ่งเขาบอกมานะคะ ก็ยังมีลูกให้เห็นนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งมาก ดอกออกมาก็มักจะร่วงนะคะ แต่ก็ยังมีติดให้เห็นนะคะ ยังพอได้กินนะคะ สำหรับมะนาวแป้นนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นชันนี่สามารถที่เราจะเอามาเอาหัวเง่าของเขานะคะ มาโขลก ผสมกับน้ำ กันเชื้อราของพืชได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักหวานบ้านนะคะ นี่ค่ะ ปลูกปนๆกันนะคะ ยังไม่ได้ถากถางอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผักหวานบ้านนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกไว้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักกูดนะคะ ผักกูดของบ้านไร่วังพยอมไม่ค่อยเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศร้อนมากๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะคะ โตแล้วนะคะ เริ่มจะติด ฝักแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักขมจีนนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปล่อย อันนี้จะปล่อยไว้ทำเมล็ดพันธุ์ต่อนะคะ เป็นผักขมจีนนะคะ ยอดของเขากินอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เขายอดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมได้ตัดยอดเขาไปกินแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ นี่ค่ะ กำลังติดเม็ด ดกเลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พามาดูพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ